นี่ครับ นำมาพอแล้ว นี่ แม่ต่อครับ เห็นทางมันไปทางผุนแล้วครับนี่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  นี่ไปแล้วนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจูด ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวนำไปเมืองเลยครับ มาคนเดียวครับมื้อนี้บ่มีทีมงานมานำเลย นี่ผม ผมเห็นมันบินขึ้นไปทางนี้ครับ เจอนี่ลงมาขาบเอานี่ ข้างน้อง ขึ้นมานี้ ปึ๊บ บ่ได้เอากล่องมานำครับมื้อนี้ ลืมไว้บ้าน มาคนเดียวฝ่าวแห้งก็เลย ก็เลยบ่ได้เตรียมพร้อมปานใดครับ นี่ผมเห็นบินขึ้นมานี่ครับนี่นี่นี่ไปนี่ไปนี่ หารุ่นดูครับ ที่พ่อบ่ เมื่อยแล้วครับแดดกระแดด วันมันพ่อแล้วครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว นี่เด้แมนมานี่ครับ โอ้ นี่นี่นี่แมนออกไปแล้วนี่ นี่มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว กำลังเขาห้างเลย โอ้มาอีกแล้วครับหมูโตหาเหยื่อได้ครับเหยื่อมาเลยนี่ มาอีกแล้ว เห็นบ่เนาะ เห็นบ่ครับ ซูมให้เลยนี่ เขามาอีกแล้ว สวัสดีครับถ้าเมืองคนงานจะเอาไปติดตั้งไว้อยู่บ้านครับ บ๊ายบาย บรรยากาศยามแลงอยู่บ้านครับ มาฟังเสียงน้ำไหลเบาๆ พักผ่อนสมองจักหน่อย